พี่อัดได้ส่งชื่อ ถึงมือของ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็รัฐมนตรีดีเรียบร้อยครับ
คนในรัฐบาล ส่งชื่อสสไปไหม
ส่งครับส่งครับส่งผ่านเส้นทางการส่งทุกอย่างให้หมดครับ
ส่ง ไปกี่คนฮะ ส่งไปกี่คน
ผมส่งไปอยู่ไม่กี่คนครับ
พร้อมด้วย
ส่งไปเอาแค่คนเดียวนี้ก่อน
ให้
คนที่กำลังเป็นประเด็นนี้ก่อน เพราะหลักฐานมันชัดเจนและคดีมันยังอยู่ที่ศูนย์สปสตรสำนักงานตำรวจแห่งชาติซ่อนไว้อยู่ตั้งแต่
อา
16 ธันวาคม 2567 ละ ยังไม่มีการดำเนินการให้ผมเลย
เอาว่าให้คุณอนุทินให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการเฉพาะคนเนี้ยให้ดูเป็นตัวอย่างให้เห็นหน่อย
ใช่ถ้าแน่จริงดำเนินการหน่อยเพราะว่า ถือว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
สสพรรคร่วมรัฐบาล และปรากฏหลักฐานเส้นทางการเงินชัดเจน
อา
ตัวเขาเองเขาก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องในอดีต มันอดีตถ้าคนที่เกี่ยวข้องในอดีตไม่ว่าจะค้ายาเสพติดหรือเว็บพนันออนไลน์แล้ววันนี้มีหน้ามีตาอยู่ในสังคมสภาผู้แทนราษฎรว่าเฮ้ยผมฟอกขาวแล้วนะผมผ่านกระบวนการตรวจสอบแล้วนะ วันนี้ผมมาเป็นสสแล้วผมมาเป็นกรรมาธิการตำรวจแล้ว อย่างนี้ ต่อไปก็ต้องมีคนค้ายาหรือคนทำผิดกฎหมายมากขึ้น แล้วก็มาสมัครเป็นสสแล้วก็ซื้อเสียงมาได้แล้วก็มาเป็นผู้แทนราษฎรในสภาอันทรงเกียรตินี่แหละผมถามหน่อย
ถ้ารัฐบาลกล้าดำเนินการกับคนนี้เดี๋ยวจะส่งชื่อให้อีก10คนเนี่ย10หรือ10กว่าคนเนี่ย
ผมมีเยอะครับ มีเยอะ นะแม้กระทั่งนักการเมืองเนี่ยที่เปิดเว็บพนันมูลค่ากว่า 50,000 ล้านบาทผมก็ส่งให้นะ เว็บอะไร มีตั้ง50เว็บเนี่ยชื่อเว็บอะไร บ้านอยู่ที่ไหนใครเป็นเจ้าของ การเงินยังไงผมส่งให้หมดละอยู่ที่ว่าจะเอาไปทำหรือเปล่า
อ๋อนักการเมืองปัจจุบันนี่เหรอครับ
ใช่นักการเมืองปัจจุบันเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเองไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ไม่ได้เป็นคนละคนกับชอช้างที่พูด
ไม่เกี่ยวภาคใต้อันนี้
นั่นมันคนละ ไม่เกี่ยว
เป็นนักการเมืองภาคกลาง
อันนี้ก็นักการเมืองภาคกลางมีเว็บ
ในกรุงเทพมหานครนี่เลย
ในกรุงเทพมีมูลค่าหลายหมื่นล้านส่งให้แล้วด้วย
ใช่ส่งให้แล้วดูว่าเขาจะไปทำการกันยังไงจะไปสืบสวนสอบสวนกันยังไง
ปัจจุบันยังมีสถานะเป็นสสอยู่หรือเปล่า
เป็นสสเหมือนเดิมเป็นสสพรรคร่วมรัฐบาล ในอดีตอันนี้ว่าในอดีต
อืมอืมครับ รัฐมนตรีล่ะรัฐมนตรีมีไหม
ตอนนี้หายังไม่มี มีแต่สส
ปัจจุบันนี้ยังไม่มี นะฮะ
ยังไม่มี
ในอดีตมีชื่อรัฐมนตรีไหมครับ
มีครับมีแต่ว่า เรายังไม่ได้เปิดถึงตัวรัฐมนตรีเอาตัวสสก่อน เพราะสสพวกไอ้พวก วัยรุ่นสร้างตัวพวกเนี้ย พวกนี้เกี่ยวข้องกับพวกนี้ทั้งนั้นต้องเอาให้เป็นตัวอย่างก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปเรื่อยๆ เพราะว่า
ครับ
เมื่อวานนี้ที่ส่งไปก็ส่งไป3คน
อ๋อเมื่อวานส่งชื่อสสไป3คน
ใช่3 คนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์โดยตรง
อือฮึครับ อาๆๆการเมืองครั้งต่อไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าพี่อาจเป็นห่วงไหมว่าเงินจากสแกมเว็บพนันอะไรงี้มันจะได้มากกว่าสส 10คน
โอ้เยอะเยอะเยอะครับเข้ามาตุนรอไว้อยู่แล้ว เพราะว่าเขารู้แล้วว่าจะต้องมีการเลือกตั้งไม่เกินปีหน้าต้นปี ดังนั้นเงินพวกนี้เข้ามาฟอกไว้แล้วอยู่ในระบบใต้ดินของประเทศไทยครับ
รอซื้อเสียง
ผมถามเพื่อนผมคนหนึ่งว่าทำไมไม่ลงสมัครสส เพื่อนบอกว่าถ้าลงต้องใช้เงินเป็นร้อย ดังนั้นเงินที่เขาเก็บสะสมมาตั้งชั่วชีวิตเขาอะ ถ้าเกิดสอบตกอะเขาเจ๊งเลย เขาเลยบอกว่าเขาไม่ลงดีกว่า
อืม มันจะ
เนี่ย
สักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมมันจะ
อันนี้คือของจริงที่พี่หมูต้อง
การใช้เงิน
มันต้องซื้อเสียงอะไม่ซื้อเสียงมันยังไงก็ไม่ได้เป็น
ในการเลือกตั้งปี66เนี่ยนะครับการเลือกตั้งทั่วไปบางเขตนั้นฟาดกันตั้ง100 ล้าน150 ล้านในแต่ละเขตพี่อาจว่ามันมากเกินไปไหม
มันไม่มากหรอกเพราะว่ามันประชากร คือต้องเข้าใจว่าประชากรมันหลายหมื่นคน เดี๋ยวนี้เขาจ่ายกันหลักละหัวละ1,000
อ๋อ
ถึง 3,000
อืม
นั่นอย่าลืมนะต้องมีการจ่ายเบี้ยใบรายทางอีกเยอะนะครับกว่าจะมาเป็นสสคนหนึ่ง
อือฮึ
มันไม่เหมือนยุคอดีตนะยุคอดีตเนี่ยคือ เลือกตั้งเนี่ย ได้เพราะความเขาเรียกว่าชื่อเสียง แล้วก็คุณงามความดี แต่ปัจจุบันพวกวัยรุ่นสร้างตัวพวกเนี้ยใช้ระบบเงินทุนซื้อทั้งนั้นน่ะ จ่ายแพง ถือว่าคุ้มไงลองคิดดูว่าเอาสมมติ 30,000 คนเนี่ย ซื้อสัก 30,000 เนี่ยให้สักหัวละ 5,000 เลย ลงทุนเท่าไหร่150 ล้าน ไอ้พวกนี้มันมีเป็นพันล้าน ทำไมมันจะไม่ยอมจ่าย มันจิ๊บจิ๊บสำหรับมันเลยถ้ามันได้เป็นสสเนี่ยไอ้150 ล้านที่มันจ่ายไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้คืน เพราะอย่าลืมว่ามันยังทำเว็บได้
อืม
ถูกไหมมันยังทำเว็บได้ไม่มีใครกล้าตรวจสอบมันแล้วอ่ะเพราะมันเป็นสสแล้วอ่ะ
แล้วรวมกลุ่มกันดีๆเนี่ยได้10คน20คน30คนเนี่ยต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีได้ด้วยนะ
ก็ได้เป็นรัฐมนตรี ใช่ถูกต้อง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ในประเทศไทย
ขอตำแหน่งรัฐมนตรีได้เลย2ตำแหน่งอย่างเงี้ย
ทำไมจะจ่ายไม่ได้อย่างที่บอกอ่ะพวกนี้มีทำเว็บพนันมีเป็นพันล้านหมดอ่ะ แล้วเงินเว็บพนันมันได้มาง่ายได้มาฟรี
อืม
เนี่ยของจริงเป็นแบบนี้
อา นี่คือระดับการเมืองเป็นอย่างงี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอแยกคุยกับพี่อัดไปในตรงเรื่องตำรวจนิดหนึ่งเพราะว่ากลไกตำรวจเนี่ยก็สำคัญเพราะว่าคดีเนี่ยเท่าที่ผมฟังพี่อัดแถลงข่าวเนี่ยโอ้โฮ มันอยู่ที่ตำรวจนี่เองเรื่องตำรวจมันหาเจอคือตำรวจเขาหาเจอนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ดำเนินคดีต่อเขาไม่ไปทำต่อบางรายพี่อาจบอกว่าระดับรองผู้บัญชาการไซเบอร์ไปรับตังค์ที่เขมรตั้ง40ล้านอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็ยังนิ่งไปอย่างเงี้ยเหรอครับพี่อาจมันก็ไม่ถูกดำเนินการต่ออย่างงี้เหรอ
เขา ผมบอกเลยว่าผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติรู้เรื่องนี้ดีแต่เขา แกล้งโง่เขาไม่พูด แต่คนในวงการอย่างพวกผมเนี่ยรู้กันหมดว่าใครชื่ออะไร แล้วไปถูกตรวจสอบเงิน40ล้าน2กระเป๋าที่ไหนแล้ววันนั้นใครอยู่ด้วยมีตำรวจระดับสูงของผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ด้วยหลายคน แล้วทำให้เครื่องบินดีเลย์ แล้วต่อมาเขาก็ไปชี้แจงกับผู้ใหญ่ว่าเป็นเงินที่เขาได้จากการไปเล่นคาสิโน40ล้านเนี่ย
อา
แล้วผมถามว่าไปเล่นภายในคืน2คืนได้ตั้ง40ล้านเลยเหรอเล่นเก่งจังเนาะ
อืม
เขาให้ไปประชุมเรื่องสแกมเมอร์แต่เอาเวลาไปเล่นคาสิโนได้มา40ล้าน ภายใน2 วัน
อืม
พี่หมูว่ามันตลกไหม
ครับ อา แล้วเรื่องก็ถูกหมกอยู่อย่างเงี้ยกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็บอก ปีที่แล้วเอง ปีที่แล้วปลายปี
อะฮะ ครับ เอาอย่างงี้แสดงให้เห็นเลยว่าระบบกลไกของทางตำรวจมันก็ไม่ได้ฟังก์ชันน่ะสิ
มัน มันเอาแต่เงินอย่างเดียว คดีชาวบ้านไม่เคยทำหรอก คดีเว็บพนันเอามาแถลงข่าวเสร็จก็ทำให้สำนวนอ่อนแล้วก็ไปตีกินเอาเงินหลังบ้านกัน ผมไม่เคยไปจับคดีกับเขามานะ ยึดทรัพย์คนจีนเนี่ยอายัดบัญชีอายัดทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถบ้านคอนโดเงินสด600ล้าน อยู่ๆคดี มันหายหมดเลย แล้วก็ปล่อยอายัดหมดทุกอย่างเลย ที่ดู ทั้งที่ ไปกับเรานี่ไปจับกับเราแล้วแถลงข่าวใหญ่โตถึง2ครั้ง สุดท้ายไอ้ที่อายัดทรัพย์สิน600ล้าน หายเกลี้ยง แล้วก็บอกแล้วก็ไม่มีคนผิดเลยแม้แต่คนเดียว
อย่างงั้นที่บอกว่าประเทศไทยจะให้เขมรมาร่วมกับไทยปราบสแกมเมอร์ด้วยกันเป็นเงื่อนไขใหญ่โตระดับรัฐบาลไปคุยกับเขมรเจรจาสันติภาพบอกว่าจะจัดตั้ง Joint Task Force เป็นหน่วยเฉพาะกิจร่วมกันขึ้นมาไปปราบสแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะหวังได้เหรอถ้าอย่างงั้นก็ในเมื่อกลไกรัฐของไทยมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็บางคนในคณะกรรมการของนายกที่ตั้งมาก็เกี่ยวพันกับเรื่อง การรับสินบนทั้งนั้นอ่ะ บางคนนะบางคนเราสามารถระบุตัวตนได้เลย แล้วผมถามว่ามัน เราถึงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เรามั่นใจนายกอ่ะแต่เราไม่มั่นใจในตัวคณะกรรมการบางคน
กรรมการไหนๆนะไอ้ที่บอกว่าปราบ
ที่ว่ามีคณะอนุกรรมการชุด
อาชญากรรมเทคโนโลยีระดับชาติน่ะเหรอ
ใช่ที่ว่ามีชุด1ชุด2ชุด3อะไรเงี้ย ผมมั่นใจ พลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช กับทีมงาน ผมไม่มั่นใจตำรวจบางคนเพราะว่า มีส่วนพัวพันในการล้มคดีเว็บพนันออนไลน์ รายใหญ่ของประเทศมาหลายคดีแล้ว
ตายตายตาย คุณอนุทินไม่รู้เหรอ
ผมว่าแกไม่รู้หรอกเพราะว่าเวลาคนเสนอชื่อเนี่ย มันก็ต้องเสนอพวก ริ้วล้อของตัวเองเข้าไปเพื่อเป็นเอาง่ายๆเอาไปเช็คข้อมูลว่า วันนี้ใครโดนบ้างวะ พวกโดนไหมอะไรเงี้ยเพื่อจะได้บอกให้พวกรู้ตัวล่วงหน้า
อย่างนี้คนไทยประเทศไทยจะอยู่กันยังไงพี่อัด
ดูแบบว่า เราถึงรอว่าท่านนายกอนุทิน ใช้เวลา 3-4 เดือนที่เหลือเนี่ย ทำในสิ่งที่ประชาชนเนี่ยอยากเห็นนะ เหมือนที่ผมกล้าเปิดชื่อเหมือนที่ผมกล้าเปิดเส้นทางการเงินของสสเนี่ยชนภัทรเนี่ย ซึ่งไม่มีใครกล้าเปิดผมเปิด ผมก็อยากเห็นท่านนายกอนุทินกับ คณะรัฐมนตรีเนี่ย ทำวาระแห่งชาติที่ประกาศเนี่ย ให้เห็นจริงๆจังๆเรามีเวลาอยู่ 3-4 เดือนเนี่ย มันจะต้องทำความจริงให้ปรากฏ อย่างน้อยคือให้เห็นเป็นตัวอย่างสัก10 เคส20 เคสก็ยังดี
ใช่
แล้วไว้เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย พอได้กลับมาเป็นนายก จะได้เดินต่อ running ได้เลยเพราะบางโครงการที่ทำอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการแคชเงินสดในการช่วยเหลือเหยื่อที่ กำลังจะโอนอย่างเงี้ย ปีนบ้านไปหาเหยื่ออย่างเงี้ยหรืออายัดเงินได้ทันเนี่ย ร่วมกับธนาคารเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะที่ทำตัวนี้ขึ้นมา สอง ในขณะนี้เนี่ยได้ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชพี่ก้องเนี่ย มาเป็น ประธานในเรื่องของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามประเทศ ที่กสทช.เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นี่ก็ได้พี่ก้องเนี่ยกับทีมงานมาช่วย นะครับแล้วก็เข้าสู่สมช.เนี่ยแล้วไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามประเทศเนี่ย ทำให้ คนต่างชาติไม่สามารถมาหลอกคนไทยได้ สามธนาคารได้มีการขึ้นแบล็คลิสต์บัญชีม้า อันนี้ก็เป็นทำให้ บัญชีม้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ลดลงมากขึ้นแต่มันไปเปลี่ยนเป็นระบบนิติบุคคลมากขึ้นไม่ได้เปลี่ยนเป็นบุคคลธรรมดาละเปลี่ยนไปเป็นนิติบุคคล เพื่อให้ยากต่อการตรวจสอบ แต่หน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ยังไม่ได้มีการขยับในการไปตรวจสอบว่าบริษัทนอมินีพวกเนี้ย ที่ 4911 เนี่ยมาเปิดนิติบุคคลในประเทศไทย แล้วเอาบัญชีธนาคารไปขายให้กับแก๊งสแกมเมอร์พวกเนี้ย นะอันเนี้ยกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องตั้งหน่วยงานของกรมพัฒน์ขึ้นมาในการตรวจสอบอย่างจริงจังไม่ใช่ปล่อยให้เขาเปิด นิติบุคคลได้อย่างง่ายดายโดยที่เจ้าตัวไม่ต้องไปแล้วก็กิจการเป็นยังไงเจ้าที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ไม่เคยไปตรวจสอบสถานที่ตั้งบริษัทอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายนะ มันถึงจะปราบได้
อืม ครับ มีหลายคนเป็นห่วงนายกอนุทินเพราะว่านายกก็เพื่อนเยอะ ทีนี้ไอ้เพื่อนของเขาเนี่ย เพื่อนนักการเมืองของเขานี่แหละตัวดีที่จะมาให้คุณอนุทินช่วยเหลือเนี่ยคุณอนุทินแกจะช่วยไหมแกหรือแกจะช่วยปราบไหม
เราตอบแทนแกไม่ได้ แต่ ถ้าผมเป็นแกผมไม่ช่วย มันต้องแยกระหว่างเพื่อนกับเรื่องมันต้องแยกกับเพื่อนระหว่างเพื่อนกับการทำผิดกฎหมาย
ถูกไหม อืม อืมอืม
เพื่อนส่วนเพื่อนการทำผิดกฎหมายก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
อืม ต้องเอาประเทศชาติไว้ก่อนเป็นหลักนะครับ
ตอนนี้ประเทศชาติมันบอบช้ำหนักแล้ว แล้วก็ประเทศชาติอยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่าอะไรพิกลพิการแล้วง่อยเปี้ยเสียขา นะ ยาเสพติดก็ทะลัก เต็มบ้านเต็มเมือง นะสแกมเมอร์ก็ คนไทยก็ถูกหลอกทุกวัน
ตัดเน็ตก็แหกตาชาวบ้านอยู่ว่า
ข้าราชการ ก็ทุจริตกันหนักขึ้น
ไม่ได้ตัดเน็ตจริงเพิ่งมาตัดกัน
นักการเมืองก็แสวงหาประโยชน์มากขึ้น
อืม อือฮึ ครับโอ้เหนื่อยเหนื่อย โอกาสหน้าขออนุญาต เรียนเชิญพี่อัดสนทนากันอัปเดตนะครับวันนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านนายกอนุทินหรือรัฐมนตรีชัยชนกหรือรัฐมนตรียุติธรรมไหมครับ
ได้ครับ
หรือผบตร
ผมเชื่อว่าทั้งสามท่าน มีความตั้งใจอยู่แล้วที่จะทำเรื่องนี้ให้เป็นผลสำเร็จ เราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องสำเร็จ 100% แต่อย่างน้อยสุดเนี่ย จากที่ไม่เคยมีความหวังมาเลยเนี่ย นะแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้ถ้าได้เกิน 30% ก็นับเป็นก็ถือว่าในระยะเวลา3 เดือนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับผมนะ
อืม
แต่ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูบ้าง โดยเฉพาะรายใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจระดับสูง ที่ผมเอ่ยชื่อไปอ่ะ พวกนี้มันจะต้องถูกย้ายถูกเอาไปตบยุงอยู่ที่อำนวยการบ้าง ไม่ใช่ยังมีให้มีดำรงตำแหน่งยังมีฐานะ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่มันมาอยู่ในหน่วยปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์
อืม ครับ มีคนบอกว่า คนที่พี่อาจเอ่ยชื่อไปพวกสส นี่ที่ถ้าบอกว่ารวยๆแล้วเนี่ยอันนี้คือเศษๆนะ จิ๊บๆนะของวงการที่กำลังมาฮุบกลืนประเทศไทยภาคธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยขยายสยายปีกเข้ามากำลังยึดครองประเทศไทยนะเล็กมากเลยใช่ไหมพี่อัด
โอ้ยกระจอกนะ
กระจอกเลยนะ
กระจอกครับกระจอก
โอ้โฮ
คือข้อมูลของเราที่เรามีอ่ะ
แบบนี้
ถ้านายกตั้งใจจริงอ่ะเรายินดีเอาไปมอบให้เลย
อืม
กระบวนการค้าน้ำมันเถื่อนรายใหญ่ของประเทศ นะ กระบวนการ ทำ ฟอกเงินรายใหญ่ของประเทศ กระบวนการโพยก๊วน ของต่างประเทศเรามีหมดแหละครับอยู่ที่ว่าที่เราไม่ให้เนี่ยเพราะว่า ให้ไปแล้วเอาไปหากินต่ออีกทีหนึ่ง
อืม
คือเราเหมือนเราเตะหมูเข้าปากหมา แต่ถ้าท่านอนุทินหรือท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านเนี่ย
อืมๆๆ
มีความตั้งใจจริงเนี่ย และทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเนี่ย เรายินดีที่จะมอบให้แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ ให้ท่านไปทำเลย แล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนอยากได้
ครับ อืม วันนี้ขอบพระคุณพี่อาจมาก
ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยไม่รู้หรอกไม่มีอะไรที่นักการเมืองไม่รู้หรอก นะ รู้แต่ว่าจะทำหรือเปล่า
อา
รู้
อา
ว่าเอ้ยนี่พวกเรา รู้ฝั่งตรงข้ามกูเชือด เนี่ยมันจะเป็นแค่นี้ในระบบเมืองไทย
อาๆถ้าฝั่งกูแล้วก็เอาเก็บไว้ถ้าเชือดฝั่งตรงข้าม
ใช่ เหมือนกับ
อืม
ไปเคลียร์รายเดือน ถ้าเคลียร์อยู่ในถังแล้วเว็บไหนก็แล้วแต่เคลียร์อยู่ในถังแล้วทุกอย่างคือกูมองไม่เห็นแต่ถ้าไม่ได้เคลียร์ในถังกูก็ไปจับมือ แล้วมาแถลงเอาผลงานแล้วเสร็จแล้วก็ไปตีตังเสร็จก็มาเอามาลงถังรายเดือนสุดท้ายก็คือมึงเปิดต่อได้
อืม
Politicize บ้าการเมือง